ค่ะขอบคุณอีกค่ะ ก็จากที่ฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จริงๆก็ดีใจเนาะเอ่อเริ่มต้นเราคุยกันว่าเอ้ยเดี๋ยวทีมเนี้ยวันนี้เราแนะนำเรื่องการใช้แอป แต่พอเห็นเอ่อมีเอ่อสนใจในเรื่องของการใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยก็ก็ดีใจนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวพยายามจะจัดสรรเวลาที่จะแนะนำเบื้องต้นให้ให้ได้ทั้งสองอย่าง เผื่อท่านไหนที่สนใจแล้วก็ถ้าหลังจากจบวันนี้ไปแล้วอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ก็ยินดีนะคะก่อนที่จะไปแนะนำเรื่องแอปหรือว่าเรื่องโปรแกรมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของวิธีการอ่าน ซึ่งวิธีการอ่านที่เราจะแนะนำนี้นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้ ไม่ว่าจะอ่านผ่านแอป หรือว่าอ่านด้วยโปรแกรมบันทึกเสียง เอ่อที่เรียกว่า โอ บี นะคะ ก็รวบรวมมาเป็น สิบ ข้อควรระวังในเรื่องของการอ่าน ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือออกเสียงให้ถูกต้องชัดเจนถูกต้องชัดเจนไม่รวบคำ บางคนกลัวคนตาบอดฟังไม่ทันก็อ่านช้าๆ เน้นๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออ่านเป็นในระดับเสียงปกติของเราเลยนะคะ คือบางคนเนี่ยอาจจะมีวิธีการอ่านเร็ว คืออาจจะเป็นคนที่อ่านหนังสือบ่อย อ่านในที่นี้คือ เอ่อ เรื่องของการใช้เสียงอะนะคะ พออ่านบ่อยอ่านคล่องเนี่ยความเร็วมันก็จะมา แต่ในความเร็วของการอ่านเราต้องฟังให้รู้เรื่องด้วยนะคะ ไม่ใช่การอ่านแบบรวบคำนะคะ แล้วก็การพอชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องรอเรือลอลิงคำควบกล้ำต่างๆ บางคนกลัวอ่านผิดก็จะเน้น เน้นทุกคำเลย มันก็จะไม่น่าฟังนะคะ ในความชัดเจนในความถูกต้องเนี่ย ก็ต้องให้ให้มันเป็นความมีความเป็นธรรมชาติ ซึ่ง ซึ่งตอนเริ่มต้นนะคะ มันอาจจะ จะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง แต่ไอ้พวกนี้มันต้อง ต้องอ่านบ่อยๆ พออ่านบ่อยๆ แล้วมันก็จะเกิดความเคยชินกับการอ่านออกเสียง แล้วสักพักมันก็จะ จะอยู่ตัวนะคะ ข้อที่สองเลยก็คือเราจะไม่ตัดคำไม่เพิ่มคำ คือการ การอ่านหนังสือเหมือนเป็นการถ่ายทอด อ่านหนังสือให้คนตาบอดคือเหมือนเราเป็นคนกลางอะค่ะ ที่ถ่ายทอดที่มันเป็นตัวหนังสือเนี่ย ให้มันเป็นเสียงแล้วคนตาบอดได้ฟัง เพราะฉะนั้นเราจะเป็นผู้ถ่ายทอดที่ดีคือไม่ตัดคำ ไม่เพิ่มคำ อย่าไปคิดแบบ เอ่อ ใน ในที่นี้หมายถึงว่าในกรณีที่หนังสือเขาพิมพ์มาถูกต้องแล้วนะคะเอ่อบางคนอาจจะคิดว่าแบบ เออ มันควรจะเติมคำนั้นสิ ควรจะเติมคำนี้สิ หรือบางทีอ่านเหมือนจัดรายการวิทยุเลย มีเนื้อหามาแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวตอนนี้เป็นบทที่หนึ่ง ก็จะเริ่มด้วย อะไรอย่างเงี้ย ไปเพิ่มคำเพิ่มประโยคเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้คือ อ่านตามตัวหนังสือที่พิมพ์มาเลย ถ้าพิมพ์ผิด พิมพ์ตก พิมพ์เกิน อันนั้นแก้ไขได้ นะคะ แต่เริ่มต้นเลยคือต้องให้ถูกต้องตามตัวอักษรเขาเลยเพราะว่าหนังสือแต่ละเล่มผู้แต่งผู้แปล บางทีเป็นหนังสือแปลคือสไตล์การเขียนของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เริ่มต้นคือตามหนังสือก่อน ถ้าผิด พิมพ์ตกพิมพ์เกินอะไรค่อยว่ากันอีกทีว่าจะแก้ไขอย่างไรนะคะ ข้อที่สามเรื่องของการเว้นวรรค อันนี้ก็เช่นเดียวกัน บางทีการเว้นวรรคผิดไม่ได้ความหมายเปลี่ยน ความหมายไม่เปลี่ยน แต่บางทีมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ เอ่อ ไม่ เอ่อ เขาเรียกอะไรว่า ไม่ ไม่ค่อยเหมาะสมกับประโยคนั้นๆ บางทีหนังสือพิมพ์มาประโยคยาวๆ ยิ่งแบบหนังสือ เอ่อ บางประเภทนะคะ สามบรรทัดติดกันไม่เว้นเลยเนี่ย เราก็ต้องหาช่องว่างเว้นจังหวะเอง แต่เริ่มต้นเหมือนเรื่องของวิธีการอ่านเมื่อสักครู่เลยคือ อ่านเว้นวรรคตามหนังสือก่อน แต่ถ้าหนังสือเว้นวรรคมาไม่ถูกที่ ไม่มีการเว้นวรรคมา แต่เราไม่สามารถอ่านทั้งประโยคนั้นได้โดยไม่หายใจ เราจะต้องมีการหยุดเว้นวรรคเว้นจังหวะตามตามแต่ละคน บางคนอาจจะอ่านได้ประโยคยาวๆ บางคนอาจจะอ่านได้ประโยคสั้นๆ อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่ของกับวิธีการอ่านของแต่ละท่าน แต่โดยรวมแล้วคืออ่าน เว้นวรรคแล้ว ความหมายถูกต้อง ความหมายไม่เปลี่ยน แล้วก็ให้มันเหมาะสมตามวิธีการอ่านของตัวเองนะคะ ต่อไปคือคำไหนที่เราไม่แน่ใจ ให้หาข้อมูล คือบางคนอาจจะแบบ โอ๊ย อยากวันนี้อยากอ่านเรื่อง เอ่อ เกี่ยวกับสุขภาพ แล้วมันอาจจะมีคำบางคำที่มันอาจจะเป็นศัพท์เทคนิคเชิงการแพทย์หรืออะไรแบบนี้อาจจะไม่คุ้น อันนี้ต้องหาข้อมูลนิดนึง หาข้อมูลเพื่อที่ เอ่อ สิ่งที่เราอ่านไปอ่ะ มันจะเป็นการถ่ายทอดที่ถูกต้อง นะคะ หรือในเรื่องของ เอ่อ คำที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อย หรือเป็นคำทับศัพท์ เป็นชื่อสถานที่ชื่อบุคคล อย่าง อย่างพวกคำศัพท์ต่างๆเนี่ย เราสามารถเสิร์ชในมือถือได้ใน Google มันก็จะขึ้นมาเลยอะ คำนี้อ่านอย่างไร ถ้ามันเป็นคำศัพท์นะคะ เอ่อ แต่ถ้าสมมติมันเป็นชื่อเฉพาะ ชื่อสถานที่ เกาะแสมสาร เกาะแสมสาร เกาะรอกลอย หรือเกาะรอกลอย อะไรแบบเนี้ย คือเราสามารถเสิร์ชตาม YouTube ได้ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอ่าน เราอ่านไปแล้วอ่ะ คนตาบอด ถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าคำนี้ เอ้ย อาสาอ่านไม่ถูกต้อง เขารู้อยู่แล้วว่าคำนี้ถูกต้องเป็นยังไง เขาอาจจะมี feedback กลับมา แต่ถ้าเขาไม่รู้ เขาจะเอาสิ่งที่เราอ่านไปนะคะ ไปถ่ายทอดต่อเรื่อยๆ ไปคุยกับคนในครอบครัว คุยกับเพื่อนฝูงนะคะ มันก็จะเหมือนเป็นการที่เรา อ่า ให้ ให้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเขาไปนะ แต่อันนี้มันไม่ได้หมายความว่า อ้าว แล้วเจ้าหน้าที่ไม่ตรวจสอบเลยเหรอ คือ เอ่อ แต่ละ แต่ละครั้งเนี่ย เวลาเราตรวจสอบงานเนี่ย มันค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะ ก็อาจจะมีบ้างที่หลุด แต่ที่สำคัญคือบางทีพอมันมาถึงเราแล้วเนี่ย เราติดต่ออาสากลับไปเพื่อให้แก้ไขเนี่ย มันก็ มันก็จะยากนะคะ ดังนั้นถ้าสมมติว่า เอ้ย อาสาอ่านมาแบบถูกต้องเลย การ การ เอ่อ หรือแก้ไขอะไรมาถูกต้องแล้ว พอมาถึงมือเจ้าหน้าที่มาถึงทีมงานของห้องสมุดแล้วเนี่ย มัน มันก็จะทำให้ตรวจ ตรวจเช็คได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อย่าง อย่างเคยมีนะคะ นามสกุล นามสกุลของคุณขุนเขา นะนามสกุลเขาเขียนสระเอขอไข่จอจานรอเรือ แล้วก็บุตรบุตรบุตรต่อเต่ารอเรือไอ้บุตรมันไม่มีปัญหาแต่สระเอขอไข่จอจานรอเรือนี้มีปัญหามากเคยเจอครั้งหนึ่งเหมือนอย่างที่เมื่อสักครู่ท่านได้ถามมาว่าเอ้ยหนึ่งเล่มอ่านหลายคนได้ไหมคือจริงๆเอ่ออย่างตัวโปรแกรม โอ บี เนี่ยเนาะมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เพราะมันฟังเสียงของคนอื่นได้และการฟังเสียงของคนอื่นได้นี่แหละค่ะทำให้เห็นคือเรื่องของเรื่องคืออาสาคนที่หนึ่งอ่านไม่จบอ่าไม่ได้มาละหายไปเลยแล้วก็เสียดายอ่านไปตั้งสี่ห้าบทแล้วเนาะอ้าวพี่อาสาอีกคนช่วยอ่านต่ออ่าหายไปอีกอ่าเหลือสุดท้ายอ่าหนิงต้องมาช่วยเก็บงาน พอมาดูว่าแต่ละคนพอตรวจงานโอ้ยคนที่หนึ่งสองอ่านเป็นยังไงนามสกุลอ่านไปคนละทิศละทางเลยค่ะคนแรกก็สินทุเสนขเจนบุตรคนที่สองก็ สินทุเสนเขจรบุตร นะคะจริงๆแล้วนามสกุลเขาคือสินทุเสนเขจรบุตรเนี่ยค่ะแบบเนี้ยคือถ้าเราเสียเวลาหาข้อมูลสักนิดนึงอะค่ะอย่างที่อีกบอกว่าหนังสือเล่มนึงเนี่ยเราไม่ได้ผลิตซ้ำหนึ่งเล่มมันก็จะอยู่กับในระบบไอ้ห้องสมุดออนไลน์ของเราเหมือนเหมือนเราไปตามหนังสือห้องสมุดต่างๆนะคะหนังสือหนึ่งเล่มถ้าพิสูจน์อักษรมาไม่ดีมันก็จะอยู่แบบนั้นน่ะเพราะมันออกขายแล้วออกจำหน่ายแล้วเขาไม่ได้เรียกเก็บคืนถ้าพิมพ์ผิดใช่ไหมคะบางเล่มเราเจอพิมพ์ผิดเป็นสิบสิบที่เลยอย่างเงี้ยอ่าอันนี้ก็ไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ก่อนที่เราจะออกให้บริการมันก็ต้องมีความถูกต้อง ต่อไปนะคะหนังสือหนึ่งเล่ม ต้องอ่านตั้งแต่ปกหน้าจนถึงปกหลังหน้าที่อาสาแบบโอ้โหขยาดมากไม่อยากอ่านเลยอะไรเงี้ยอยากจะให้ผ่านๆไปเร็วๆก็คือในส่วนของปกในปกในคืออะไรปกในก็คือพวกที่เป็นข้อมูลรายละเอียดต่างๆนะคะว่าหนังสือนี้พิมพ์มีเลข ไอ เอส บี เอ็น อะไรผลิตที่ไหนโรงพิมพ์เทมเพลตใครเป็นบรรณาธิการผู้จัดการโรงพิมพ์คือใครไอ้หน้ารายละเอียดพวกนี้ค่ะคือต้องอ่านทั้งหมดคือในเมื่อหนังสือหนึ่งเล่มคนตาดีสามารถเห็นได้ว่าเอ้ยหนังสือนี้พิมพ์คือบางคนอาจจะไม่สนใจนะคะแต่ว่ามันก็เป็นหลักฐานอ้างอิงของหนังสือนั้นๆนะคะบางเล่มพิมพ์สิบครั้งครั้งที่หนึ่งพิมพ์เมื่อไหร่สองพิมพ์เมื่อไหร่สามพิมพ์เมื่อไหร่คนตาบอดก็ต้องได้ข้อมูลครบถ้วนเช่นเดียวกันคือในสมมุติว่าในห้าสิบคนที่เข้ามาฟังเล่มนี้ยี่สิบห้าคนอาจจะผ่านหน้านี้ไปแต่อีกยี่สิบห้าคนก็เฮ้ยชอบฟังทุกอย่างชอบฟังทุกอย่างเพราะฉะนั้นหนึ่งเล่มก็ต้องให้สมบูรณ์และเมื่อเราผ่านหน้าพวกนี้ไปได้แล้วมันก็จะเป็นความบันเทิงของเราแล้วในการที่เราจะอ่านเนื้อหาต่อไปนะคะ ระวังอย่าเผลออ่านข้ามเป็นยังไงเมื่อกี้ตั้งใจอาจจะแบบไม่อยากอ่านอะไรอย่างเงี้ยนะ บางทีก็คือพลิกหน้ากระดาษติดกันค่ะ อ่าหายไปแล้วสองหน้าอ่านข้ามย่อหน้าอ่านข้ามประโยคเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเลยนะคะบางทีแบบไอ้คำลงท้ายประโยคเหมือนกันคำลงท้ายย่อหน้าเหมือนกันก็เผลออ่านข้ามแต่ว่าทุกข้อค่ะที่ที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นอ่าน รวบคำนะคะ หรือว่าอ่านผิดเว้นวรรคผิดออกเสียงไม่ถูกต้องต่างๆ ข้ามหน้าข้ามประโยค มันจะแก้ไขได้ด้วยการเมื่อเรามีการทบทวน การทวนฟังของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่านในโปรแกรม โอ บี หรือว่าอ่านในแอปพลิเคชัน Read for the Blind หรือไม่ว่าจะเป็นอาสาใหม่ ไม่ใช่ว่าเราแนะนำแต่อาสาใหม่ อาสาที่อ่านกันมาเป็นสิบ สิบปีเนี่ย ก็จะต้องทวนฟัง ฟังทวนเนี่ยนะคะ ฟังในสิ่งที่ตัวเองอ่าน และการทวนฟังของเราเนี่ย จะไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหอ่านจนจบเล่มแล้วมาทวน อันนั้นก็หลุดอีกนะคะ เราจะใช้วิธีการบันทึกเสียงทีละย่อหน้า แล้วฟังทวน มันจะทำให้เราแก้ไขงานได้ง่าย ผิดก็ เอ้ย รู้ว่าผิดก็จะได้แก้ไขได้เลย แล้วยิ่งถ้าใครใช้แอปเนี่ย หน้าจอมันเล็กอยู่แล้ว ถ้าเราไปอ่านยาวๆ แล้วเรามาแก้ไขอะค่ะ มันก็จะยิ่งแบบ ทำให้แก้ไขได้ยากมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง ซึ่งอันนี้ไม่ว่าจะเป็นอาสาที่ เอ่อ อ่านมานานแค่ไหนก็จะต้องมี มี เอ่อ ใน มีการทวนฟัง เพราะบางครั้งเนี่ยเราเคยเจออย่างเมื่อเร็วๆเนี่ยแหละค่ะ เอ่อ หนังสือเป็นหนังสือกฎหมาย แค่อ่านตกคำว่าไม่อะ ความหมายมันเปลี่ยนเลย ไม่มีบทลงโทษ กับตกคำว่าไม่กลายเป็นว่ามีบทลงโทษ มัน มันความหมายแบบพลิกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาอ่านถึงได้แบบเออ บันทึกเสียงย่อหน้าหนึ่ง เราทวนฟังครั้งหนึ่ง เสร็จก็ได้จบเป็นส่วนๆไป แล้วก็ค่อยบันทึกเสียงต่อไปเรื่อยๆนะคะ คือหนิงก็ทดลองมาทำมาทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่แบบอ่านจนจบ แล้วก็มาทวนฟัง โอ้โห แบบฟังเสียงตัวเองทั้งเล่มนี่ เหนื่อยนะคะ แต่ถ้าเราค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า ต่อไปก็คือเรื่องของการบรรยายภาพ อีกแนะนำไปแล้วว่าควรเลือกหนังสือแบบไหน แต่หากมันมีบรรยายพอเข้าใจค่ะ ภาพถ่ายภาพวาดเป็นภาพอะไรนะคะ อย่างเช่นสมมุติว่า รูปภาพเป็นภาพใบหน้าของไอน์สไตน์ แค่นี้ก็ไม่ต้องมาอธิบายอะไรมากมาย รูปภาพเป็นภาพวาดเด็กสามคนกำลังเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่น รูปภาพเป็นภาพปลาโลมากำลังกระโดดขึ้นมาจากน้ำ แบบนี้คือเอาที่ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องถึงแบบสายน้ำสาดกระเซ็นไปตามรอบบริเวณตัวโลมาอะไรไม่ต้องขนาดนั้นนะคะ หรือบางทีเราไปเจอหนังสือภาพที่แบบเขามีคำอธิบายอยู่แล้ว อันนั้นยิ่งง่ายใหญ่เลย แต่ถ้าสมมติว่า เอ้ย เราเพิ่งเริ่มต้นของการอธิบายภาพ ก็ให้เขียนไว้ก่อน เนี่ย อันอย่างวันนี้ก็เพิ่งคุยกับน้องเอง น้องก็แบบ น้อง น้องแอดมินเนี่ยนะคะ ก็บอกว่ามีพี่อาสาท่านหนึ่งก็ส่งมาถามตลอดเลย เอ่อ หนังสือภาพเยอะ นะคะ เราก็พยายามแจ้งแล้วว่า เอ้ย ถ้าอธิบายภาพไม่ได้พยายามเลี่ยงเนาะ เพราะบางทีแบบเจ้าหน้าที่ก็จนใจเหมือนกัน แต่ว่าพอถึงก็ เอ่อ ส่งมาอีกแล้วเป็นกราฟมั่ง เป็นอะไรมั่ง ซึ่ง ซึ่งบางทีแบบ มัน มันค่อนข้างยาก เราก็จะใช้ไป ไปใช้เวลากับในการเขียนบรรยายภาพค่อนข้างเยอะนะคะ นี่เรื่องของเสียงรบกวนค่ะ มันจะมีแบบแบบที่เราควบคุมได้กับเราควบคุมไม่ได้ ที่เราควบคุมได้เช่นอะไร เสียงโทรศัพท์มือถือ นะ ยิ่งอ่านผ่านแอปนี่คือจะสั่นจะอะไรเข้าหมดนะคะอ่ะ เสียงโทรศัพท์มือถือ เอ่อ เสียงพลิกหน้ากระดาษ อะไรพวกนี้ หรือว่าเสียงอะไรที่ ที่อย่างเช่น เอ่อ สมมุตินั่งเก้าอี้ อ่ะ อย่าง อย่างมันจะมีเก้าอี้อยู่ สองสาม ตัวในห้อง ห้องสมุดเองเนี่ย ที่เวลานั่งแล้วเอียดอัด เอียดอัด ก็จะเข้าไป พวกนี้มันเป็นเสียงที่เราควบคุมได้ เสียงทีวีปิดไว้ อ่า นั่งใกล้พัดลมแบบก็อย่าเอาพัดลมมาจ่อ การ การอ่านบันทึกเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบ โอ้โห ต้องห้ามเปิดพัดลม เปิดได้แต่แอร์เบาๆอะไรไม่ใช่นะคะ แค่แบบ อย่านั่งจ่อพัดลมไม่ให้ลมมันเข้ามาในไมโครโฟนโทรศัพท์หรือว่าไมโครโฟนตั้งโต๊ะถ้าอ่านด้วยโปรแกรม โอ บี เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเสียงที่เราควบคุมได้ แต่ที่ควบคุมไม่ได้ล่ะทำยังไง เช่น อ่านอ่านอยู่ปิดประตูหน้าต่างอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ รถขายของเก่ามาใช้ทุกไมโครโฟนดังมากนะ รถรับซื้อของเก่าก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกมา น้องหมาน้องแมวเห่า ไม่มีปัญหาก็ให้มันเสร็จไปนะคะ ตอนที่มันเสียงดังมาเราก็หยุดอ่าน สมมุติอ่านไปได้ สี่ห้า ประโยค เสียงแทรกเสียงรบกวนพวกนี้มาในประโยคที่ห้า เราก็แค่หยุดอ่าน แล้วเราก็ลบประโยคที่มันมีเสียงรบกวนทิ้ง แล้วก็บันทึกประโยคนั้นใหม่ เท่านั้นเอง ไม่ใช่ว่าต้องไปนั่งอ่านใหม่ตั้งแต่ต้นนะคะ เรื่องของการอ่านต่อเนื่องค่ะ เราหลังจากที่สมมติว่าจบวันนี้แล้ว อาสาได้เอ่อเริ่มต้นที่ไปคัดเลือกหนังสือที่อยากจะอ่านแล้ว แล้วก็ส่งรายชื่อให้เรา แล้วเราเช็คแล้วว่าไม่มีการไม่ซ้ำกับที่เคยทำแล้ว หรือว่าไม่ซ้ำกับที่อาสาท่านอื่นอ่าน ลงทะเบียนจอง แล้วก็จะมีระยะเวลาให้ประมาณ สาม เดือนนะคะ สาม เดือนในการที่จะอ่านเอ่อให้จบเล่ม ซึ่งบางท่านอาจจะแบบ สอง สัปดาห์เสร็จแล้วอะไรแบบนี้นะคะ ก็แต่ถ้าหลังจากนั้นอยากจะเปลี่ยนหนังสือก็แจ้ง หรือถ้าไม่สะดวกที่จะอ่านแล้วก็รบกวนแจ้งด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าบางทีหนังสือบางเล่มเนี่ยมัน มันกำลังเป็นกระแสณวันเนี้ย แต่แบบโอ๊ยอาสาสมาชิกก็รอรออาสาอ่าน เอ้าอาสาไม่มีเวลาอ่านแล้ว กว่าจะไปหาอาสาท่านใหม่มาอ่านเนี่ย มัน มันก็ใช้เวลากว่าเขาจะได้ฟังอีกนะคะ มันก็ หนังสืออาจจะตก ตกกระแสไปแล้ว ดังนั้นก็พยายามอ่านต่อเนื่อง ซึ่งอย่างข้อดีของการอ่านต่อเนื่อง นอกจากที่คนตาบอดจะได้ฟังหนังสือเล่มนั้นๆได้เร็วขึ้นแล้วเนี่ย เราเองนะคะ ยิ่งถ้าเพิ่งเริ่มต้นใช้เนี่ย ถ้าอ่านแบบสม่ำเสมอ ไม่ใช่ว่า โอ้โห ต้องอ่านวันหนึ่ง สองวันให้จบทั้งวันเลย เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เราใช้เสียงอะ สองสาม ชั่วโมงก็เต็มที่ก็ต้องพักเสียงแล้วนะคะ หรือ สอง ชั่วโมงอะพักแป๊บนึง อ่าน อาจจะอ่านได้อีกชั่วโมงนึง หรืออย่างอ่านหลังเลิกงานอาจจะได้วันละชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่ให้มันสม่ำเสมอค่ะ อย่างสัปดาห์นึงอาจจะอ่านให้ได้สักสามครั้ง เอาที่เราสะดวกนะ สามครั้ง สี่ครั้ง อาสาบางท่านบอกว่าก็จะมีเวลาเลยวันละหนึ่งชั่วโมง หรือบางท่านเอาบอกอ่านให้ได้วันละสิบหน้า มันก็จะสะสมไปเรื่อยๆ คือตัวโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นตัวแอป หรือว่าโปรแกรม โอ บี อะค่ะ มันก็สามารถที่จะอ่านสะสมไปได้เรื่อยๆ จะกลับมาย้อนกลับ edit ตอนไหนก็ได้ โดยยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโปรแกรม โอ บี เนี่ย ย้อนกลับมา edit ได้ง่ายมาก เพราะด้วย ด้วยเป็นโปรแกรมคอมเนาะ แล้วก็อยู่บนหน้าจอที่ใหญ่ แล้วก็มีฟังก์ชันหลายๆอย่างที่ ที่ให้เลือก edit ได้ ได้ง่ายกว่าเนี่ย นะคะ มันสามารถที่จะทำได้ แล้วการอ่านหนังสือบางเล่ม บางเล่มอ่ะ พอมันเป็น เอ่อ อย่างสมมุติว่าพูดถึงของอาสาทั่วไปก่อน อาสาที่อ่านกันประจำ สมมุตินะวันนี้อ่านหนังสือ เอ่อ ประวัติศาสตร์อยู่ อ่าน อ่านเสร็จ กว่าจะเข้าที่เข้าทางนะคะ บางคำไม่ชินไม่อะไร จบวันรุ่งขึ้นไปเลือกอ่านนิยายจีน โอ้โห ทีนี้ศัพท์จีนภาษา เอ่อ ชื่อคนชื่ออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมาแล้วแบบ แล้ววิธีการอ่านมันก็จะแตกต่างกันไป พอคนเขียนต่างกันเนี่ย สไตล์สำนวนการเว้นวรรคจังหวะอะไรต่างๆ มันก็จะต่างไป กว่าเราจะอ่านให้มันเข้าที่แบบเหมือน เหมือนเขาเรียกอะไร ให้คล่องปากอะค่ะ อ่า มันก็จะใช้เวลา ดังนั้นถ้าเกิดเราแบบหยุดทิ้งไปนานอะ มันก็จะต้องมานั่งแบบ เออ อันนี้ยังไง อ่ะ ก็จะเริ่มอ่าน เริ่มอ่านใหม่กว่าจะประติดประต่อได้ เอ้ย ไปเจอคำนี้อีกแล้วจำไม่ได้ว่าครั้งที่แล้วอ่านยังไง ก็ต้องมานั่งย้อนฟัง มันก็จะใช้เวลานะคะ ก็อาการอ่านต่อเนื่องมันก็จะทำให้เราเนี่ย เอ่อ ไม่ ไม่ทิ้งช่วงหายไปนาน แล้วมันก็ เอ่อ ทำให้ไอ้คำต่างๆเนี่ย มันไม่ลืมนะคะ แล้วข้อสุดท้ายก็คือ อันนี้คือย้ำเลยว่าอย่าลืมเช็ครายชื่อหนังสือ เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดการผลิตซ้ำ อย่างเรื่องมาตาลดาเนี่ยล่าสุดจริงๆแล้ว เอ่อ ห้องสมุดเรามีเป็นอาสาอ่านมาประมาณ หก หก เจ็ด ห้า หก ปีละ ตั้งแต่หนังสือเริ่มออกใหม่ๆนะคะ หนังสือเริ่มออกใหม่ๆ คุณนัก คุณนักเขียนก็ใจดีมาก ก็ส่งหนังสือให้เราตลอดน่ารักมากนะคะ พอรู้ว่าคนตาบอดติดตามผลงาน ก็ พอณวันนี้อาสาอยากอ่านขึ้นมา โดยไม่เช็ค ไม่ ไม่มาเช็คว่า เอ้ย ห้องสมุดมันมีแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ มันก็ผลิตมาได้คุณภาพค่อนข้างดี เพราะมันเพิ่ง หกเจ็ด ปีเองนะคะ ก็อ่านซ้ำมาอีก โอ้ เสียดายมากเลย เพราะว่ามาตาลาดารู้สึกจะสองเล่มจบนะคะ ก็ ก็เสียดายเวลาที่อ่าน อันนี้ก็คือต้อง ต้องขอให้เช็ค ให้เช็คนิดนึงอะนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นหนังสือประเภทไหน แต่ว่าขอให้แค่ไม่ซ้ำกับที่เคยผลิตไปแล้ว แล้วก็ที่มีอาสาท่านอื่นกำลังอ่านอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็น สิบ ข้อที่เรารวบรวมมา แต่ก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะ พวกตัวย่ออ่านเต็มนะคะ อ่านเต็ม แล้วก็อย่างอย่างอันเนี้ยค่ะ อย่างชื่อบริษัทที่ที่ พี เอช ดี Thailand แล้วก็จะเป็น ซี โอ แอล ที ดี อย่างภาษาอังกฤษ แล้วก็จะเป็น Company Limited ใช่ไหมคะ อย่างภาษาไทยถ้ามันเจอตัวย่ออย่างเงี้ย เราก็อ่านเต็มพุทธศักราช กรุงเทพมหานคร ถ้าเจออ่ะไปยันน้อยก็อ่านคำเต็มหาข้อมูลนิดนึงนะคะ ไปยันใหญ่อ่านว่าและอื่นๆ อันนี้อย่างอย่างไปยันใหญ่เนี่ยมันก็จะมากับการยกตัวอย่าง อ่านหนังสือที่คนตาบอดชอบฟังมีหลากหลายประเภท เช่น วรรณกรรมเยาวชน นิยายไทย นิยายจีน สารคดีท่องเที่ยว และอื่นๆ จะอ่านแบบนี้นะคะ ภาษาอังกฤษ หนังสือบางประเภทมีภาษาอังกฤษกำกับ แล้วก็ ถ้าเป็นประโยคยาวเราจะไม่สะกด แต่ถ้าไปเจอคำสั้นๆ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้าเป็นคำสั้นๆ เราจะสะกด ครั้งแรกครั้งเดียว อย่างสมมุติว่า มีมีภาษาอังกฤษ education หนึ่ง ในในเล่มนั้นน่ะมีประมาณสิบที่ มีกำกับมาตลอดเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับนักเขียนนะคะ มีกำกับมาทุกครั้งเลยที่มีคำนี้ เราสะกดแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นอ่านได้โดยไม่ต้องสะกด นะคะ ที่อยู่เว็บไซต์สะกด สะกดอย่างเช่น อ่า เดี๋ยวหนิงลองดูนิดนึง อ่า สมมุติที่อยู่เว็บไซต์เราจะสะกดเฉพาะชื่อที่เป็น อ่า ชื่อเฉพาะ อ่า อย่างอันนี้นะคะ พี เอช ดี เอ็ม อี ดี ไอ เอ ดอท คอม แบบนี้เลย อย่างพวก dot com เอ่อ Gmail Google Instagram อะไรพวกนี้ที่ใช้อยู่ทั่วไปแล้วไม่ต้องสะกด สะกดเป็นชื่อเฉพาะเท่านั้นนะคะ อ่ะ อันนี้ตัวแดงๆเขียนไว้ว่าสำหรับหนังสือประเภทวิชาการตำราข้อสอบ อ่ะ อ่านเครื่องหมายทุกอย่าง ดังนั้นหมายความว่าถ้าหนังสือนอกเหนือจากนี้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นหนังสือ how to หนังสือทั่วๆไป หนังสือนิยายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องอ่านเครื่องหมายเลยนะคะ ไม่ต้องอ่านเครื่องหมายเลย ยกเว้นเวลาที่สมมุติว่าอ่ามันเป็นการขยายความ แล้วถ้าเกิดเราไม่อ่านเครื่องหมายวงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วไม่เข้าใจก็ให้อ่านเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ถ้าสมมติอาจจะอาสาสงสัยว่าเอ๊ะหน้านี้เริ่มประหลาดประหลาดมาแล้วไม่แน่ใจก็สามารถ สอบถามได้ทาง inbox นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็เมื่อตอนต้นหนิงลืมแจ้งว่าขออนุญาตอัดคลิปไว้เพื่อที่ว่าหลังจากเสร็จสิ้นการอบรมแล้วเนี่ยเราก็ น้องทีมงานจะช่วยตัดตัดคลิปไว้ให้ แล้วก็ส่งให้ทางทางบริษัทนะคะ ทางองค์กรเพื่อเพื่อสามารถนำไปทบทวนช่วงเวลาการอ่านได้นะคะ เพราะว่านี่ก็พยายามย่อแล้วนะคะ ที่แบบว่า ไม่ไม่ให้อาสาได้รู้สึกว่ามันเยอะ แต่ก็เหมือนเยอะแหละ แต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องมาเจอไอ้ข้อผิดพลาดอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ว่าก็แจ้งไว้เป็นเบื้องต้น อันนี้นะคะที่เห็นจะเป็นการอ่าน section แรกของหนังสือ หมายความว่าพอเริ่มต้นนะคะ ก่อนที่จะไปเนื้อหาปกหน้าปกในคำนำสารบัญต่างๆ เราจะมีการอ่านรูปแบบของหนังสือก่อนนะคะ ว่าหนังสือนี้ชื่ออะไร ใครเป็นผู้แต่งนะคะ ถ้าเป็นหนังสือแปลก็บอกชื่อผู้แปลด้วย แล้วก็เลข ไอ เอส บี เอ็น อะไร บางเล่มจะไม่มีเลข ไอ เอส บี เอ็น นะคะ อาจจะเป็นหนังสือทำมือ เป็นหนังสือแบบ pre-order ธรรมดาที่ที่ไม่ได้จดแจ้ง ก็ไม่ต้องอ่าน แล้วก็ตามด้วยข้อความว่าจะทำเป็นหนังสือ Daisy เอ็น ซี ซี Only โดยห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติ มูลนิธิคนตาบอดไทย เมื่อวันที่ก็คือวันที่เราเริ่มอ่านนะคะ เดือนพุทธศักราช จำนวนหน้า จำนวนหน้าถ้าในส่วนของรายละเอียดหนังสือมีก็ก็เอาตามนั้น ถ้าไม่มีก็ไปดูที่หน้าสุดท้ายนะคะ อ่านโดยชื่อจริงนามสกุลจริงของผู้อ่านนะคะ แล้วก็ถ้าอย่างของที่เอ่อที่นี่ถ้าจะอ่านนะคะ ถ้าถ้าเป็นก็ให้ใส่ชื่อโครงการหรือชื่อองค์กรต่อท้ายได้เลยนะคะ ซึ่งในฐานข้อมูลเราเนี่ย เวลาเรา search เราสามารถ search เป็นชื่อบริษัท ชื่อองค์กร หรือชื่อบุคคลได้นะคะ ในในหมายถึงในส่วนของห้องสมุดนะคะโออ่าแล้วก็คนฟังก็เช่นเดียวกัน อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเรื่องของวิธีการอ่านทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้สักเล็กน้อยว่าถ้าถ้าถ้าเราได้เจอพวกข้อผิดพลาดต่างๆอ่ะมันจะเกิดได้จากอะไรบ้างนะคะอ่าอย่างอันนี้นะคะ อันนี้พิมพ์ผิดเห็นไหมคะ ที่ขีดเส้นใต้ตามที่กำหมายบัญญัติจริงๆมันต้องเป็นกฎหมาย ลืมลืมชิฟนะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของการเว้นวรรค คือบางทีเขาพิมพ์พิมพ์มาคือการอ่านในใจอ่ะมันบางทีมันจะไม่ได้สนใจเรื่องเว้นวรรค แต่ถ้าเรามาอ่านออกเสียงปุ๊บเราจะรู้เลยว่า เอ้ย บางทีเขาเว้นวรรคผิดนะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นภาพนะคะ เป็นหนังสือภาพ เราก็อย่างด้านซ้ายเนี่ย เราก็จะอธิบายว่ารูปภาพเป็นภาพถ่ายบริเวณชายหาดที่มีต้นมะพร้าวปลูกเรียงราย อ่ะ ด้านขวาก็จะบอกรูปภาพเป็นภาพน้ำตกที่มีโขดหินอยู่มากมาย อ่ะ ภาพด้านล่างที่เห็นนะคะ ก็จะเป็น อ่า รูปภาพมีชาวสวนสองคนกำลังปอกมะพร้าวที่ด้านข้างมีกองมะพร้าววางอยู่เต็มอะไรแบบนี้ แต่เราต้องเขียนโน้ตไว้ก่อนนะ บางทีเราอ่านอธิบายไปอย่างเงี้ย เสียงมันอาจจะตะกุกตะกัก เนี่ยค่ะ อธิบายง่ายๆไม่ต้องอะไร แต่จริงๆเขาก็จะมีคำอธิบายอยู่แล้วด้วยนะคะ ในในบางภาพ อ่ะอย่างภาพเนี้ยเขาเขามีข้อความด้านล่างว่าพระยาทรงสุรเดชอั้นบุญนาคเห็นไหมคะหนิงไม่ต้องอ่านวงเล็บด้วยแค่เว้นจังหวะนะพระยาทรงสุรเดชอั้นบุญนาค ภาพเป็นภาพถ่าย เป็นภาพถ่ายเก่าครึ่งตัวของผู้ชายสวมเสื้อสวมชุดเครื่องแบบ มีหนวด มุมขวาล่างของภาพมีข้อความพระยาทรงสุรเดช เนี่ยค่ะมุมขวาล่างเห็นเห็นมีมีข้อความบรรยายว่าพระยาทรงสุรเดชอั้นบุญนาคเอาง่ายๆแค่อ่านแล้วมันนึกภาพออกว่าอ๋อภาพนี้เป็นใครทำอะไรอยู่เท่านั้นเองนะคะ อ่าอย่างอันนี้ที่หน้าจอเป็นหนังสือนิยายเรียกง่ายๆว่านิยายเรียกให้ดูสวยงามก็วรรณกรรมนะคะ เครื่องหมายเยอะแยะทั้งเครื่องหมายคำถามทั้งเครื่องหมายคำพูดเปิดคำพูดปิดไม่ต้องอ่านเครื่องหมายและไม่ต้องดัดเสียงค่ะ อ่านเว้นจังหวะเว้นวรรคให้ถูกเท่านั้นเองนะคะอย่างอันนี้นะคะฝ่ายนั้นหยุดมองหน้าเหลอหลาก่อนตอบไปตามตรงคุณตาออกไปข้างนอกกับคุณรวินเมื่อกี้นี้เองค่ะ แล้วพวกเขาได้บอกหรือเปล่าว่าจะไปไหน ถามแล้วค่ะคุณรวินบอกว่าจะพาคุณตาไปหาหมอที่โรงพยาบาล โสภิตาพูดอะไรอีกหรือเปล่า เห็นเด็กสาวยกมือขึ้นเกาหัวยิกเจตจึงรู้ว่าขืนซักไซกันต่อไปคงไม่ได้ความเขาวานให้อีกฝ่ายช่วยหาเบอร์โทรศัพท์มือถือของรวินเห็นไหมคะอย่างบรรทัดเนี้ยค่ะเห็นเด็กสาวยกมือขึ้นเกาหัวยิกเจตจึงรู้ว่าขืนซักไซกันต่อไปคงไม่ได้ความคือถ้าอ่านหมดลมนี่ก็คือแบบไหนจะประโยคไม่ได้อีกแล้วก็แบบลมหายใจไม่พออีกนะคะเราก็ต้องดูว่าเออมันเว้นวรรคอยู่ตรงไหน คือบางทีอ่านครั้งแรกก็ไม่ใช่ว่าจะถูกทีเดียวนะคะเราก็จะรู้ว่าเอ้ยอ่านสะดุดอ่านผิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็แก้ไขได้ อ่าอันนี้จะเป็นที่อยู่ในส่วนของเอ่อข้อมูลในส่วนของปกในนะคะอันนี้ก็ไม่ต้องอ่านเครื่องหมายเลยอ่าพระไพศาลวิสาโลปัญญาใจกรุงเทพมหานคร Book Dance Studio สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พวกเลขพวกนี้ค่ะอ่านเป็นหลักนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบ หน้า หนึ่ง ธรรมเทศนา สอง ธรรมะกับชีวิตประจำวัน เลขโรมันหนึ่งชื่อเรื่อง สองเก้าสี่จุดศูนย์สามแปด ไอ เอส บี เอ็น เก้าเจ็ดแปด หกหนึ่งหก เก้าสองแปดสามเก้า หก หก หน้านี้จะเป็นหน้าที่แบบทุกคนจะเออต้องอ่านด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยแค่หน้าเดียวเองนะคะที่มันมีความรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันรายละเอียดมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านอ่านให้ครบสมบูรณ์ทั้งหมดนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงเนื้อหาทุกท่านก็จะได้มีความบันเทิงกับสิ่งที่ท่านจะอยากอ่านกันนะคะ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เอ่ออย่างถ้าสมมติว่าอาสาไม่ได้เลือกที่เอ่อหนังสือที่ยากๆมีภาพมีกราฟมีอะไรเยอะเนื้อหาก็จะอ่านได้ตามปกติเลยไม่ไม่ต้องกังวลคือติดขัดตรงไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ